สวัสดีครับ พบกับผม Kiwi ยี่สิบสี่ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเอง yeah โอ้ไม่ได้เล่นนานมาก อยากจะมาลองเล่นตัวละครใหม่ดูอะนะ เออ ฆาตกรตัวใหม่ ขอดูหน่อยสิ เก้าพัน อย่างนั้นเลย ว้า ตังค์ไม่พออ่ะ
เมื่อหลายล้านปีก่อน มีไดโนเสาร์ผู้พิทักษ์โลกอยู่ ห้า ชนิด พวกเขาตื่นขึ้นมาคุ้มครองโลกในฐานะนักรบไดโนเสาร์ วิดีโอสแควร์ภูมิใจเสนอ ขบวนการ เรนเจอร์
เอ่อ หลังจากนั้นผมก็ เอ่อ ได้มาแล้วครับ ผมใช้เงินแก้ปัญหาเรียบร้อย <laughs> เอ้ย เลเวลหนึ่งเลย ไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะ เราไปแบบล้นๆอย่างนี้เลยไหม เอาอะไรไปดีอ่ะ เอา เอาอันนี้ไปก็ได้ อะไรวะเนี่ย โอเคครับ ในที่สุดก็เจอห้องสักที ปะโถ่เอ้ย นานเหลือเกิน อืม ผมไปแบบล้นๆอย่างนี้เลยนะ ล้นๆ <laughs> คือไม่ได้เล่นนานแล้ว งงว่ามันต้องใส่อะไรบ้างเนี่ย ไม่เป็นไร หนุกๆ โอ้โห โกดังคร่ำครวญ ที่ดินของตระกูลมัลมินลั่น เออ มักมิลลัน โอเค เอาละ เอ่อ กดคลิกขวาทำอะไรได้เนี่ย คลิกขวา โอ้ โอ้ คลิกขวาเล็งมีดเหรอ ผมว่าผมเจอแล้ว กดคลิกซ้ายปามีด โอ้ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห อย่างนี้ ลีกิมฮวงเลยนะเนี่ย จุ๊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 ไปไหนละ วู้ จึ๊ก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  แล้วมันต้องปลาเท่าไหร่เขาถึงจะล้มล่ะเนี่ย ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน แวบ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 แถวนี้ พันอะไรจ๊ะ พันอะไรจ๊ะ <laughs> โอ้โอ้กระตุกอาจจะอาจจะอาจจะ แหลก แหลกเล็กน้อยนะครับ แหลกเล็กน้อย โอ้อาจจะอาจจะ แขวนไป เอ๊ะ เอ๊ะ กระทืบ กระทืบสิ เห็นแวบๆ โอ้จ้า ช่วยกันแล้วเหรอ อืม โอ้จ้า อ๋อจ้า เอาวาร์ป วัด เอาหายเลย เวน อันแน่ อยู่นี่นี่เอง มันนี่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต้องเอามีดในนี้ป่ะ โอ้ โอ้ นั่น โอ้ยอยู่กันเต็มเลย ชุบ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  เอ้ย <laughs> เอ้ย เอ้ย เออ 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 กระตุก กระตุก อะ กระตุกอีกแล้ว no no โอเค เอ๊ะ ผมได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะ แล้วเขากลับไปเจ๊ โอ้ โอ้ เอส <laughs> มา เอส <laughs> มานี่ อืม ที่แขวนอยู่ข้างนอกอย่างนั้นหรือ โอ้ ตรงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย ทำลาย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตี เก็บมีด เฮ้ย เสร็จอีกแล้วเหรอ เฮ้ย รู้สึกช้าเหลือเกิน ตัวฉันเนี่ย อืม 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 อันแน่ อันแน่ โอ้ ยังจะมีหน้ามาซ่อมอีกเหรอคุณ คุณ จะไม่กล้าไปหน่อยเหรอ คุณจะไม่กล้าไปหน่อยเหรอ เออ มานี่ โอ้ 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 เครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย ตีก่อน เอ๊ะ เอ้า จึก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  ไปไหนละ ไปไหนแล้ว โอ้จ้า เฮ้ย เจ้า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 โอ้โห ไม่โดนเลย <laughs> เฮ้ย มาไกลนี่เราน่ะ เอส ฟาดหน่อย ขอฟาดหน่อย มานี่ ฮ่า เอาดิ อัจฉา อัจฉา เอ้ย โอ้ย ไอหมอนี่นี่ จุกเก่งเหลือเกิน โอ้โห คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเลย คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เอามีดหมดอาจจะโอ้โห เออ เหลืออีกสองเครื่องงั้นเลย เฮ้ย โอ้ โอ้ย เสร็จแล้ว บ้านอ่ะ บ้านอ่ะ จะออกอย่างนั้นเหรอ จะออกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย นั่นแน่ ฮู้ ไปเลย นั่นแน่ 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 โอ้แย่ละ โอ้แย่ละ โอ้ ผมแพ้อย่างนั้นเหรอ โอ้ ไม่นะ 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 มา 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 ขอสักตัวก็ยังดีวะ มานี่ เอ้ย ไม่ ไม่ ขอ ขออุ้ม ขออุ้ม อาจจะ เออ ฮือแพ้ <laughs> มันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ ขอโทษ รู้สึกว่าช่วงนี้เล่นอะไรก็อ่อนไปหมดเลยอะ <laughs> ตัดพ้อ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอชมรอฟังกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เย้